ไม่เกี่ยวกันนะครับ ก็เป็นเรื่องของพรรคประชาธิปัตย์ ที่มีการจัดตั้งเลือกกรรมการบริหารชุดใหม่ครม.ก็เดินหน้าทำงานต่อไปยังไม่มีอะไร
ในทางการเมืองเขามองว่าต่อไปเพื่อไทยก็จะมีอำนาจต่อรองเพราะว่าสามารถ กดดันพรรคร่วมรัฐบาลได้ถ้าเกิดแบบใครไม่ดีก็เอาพรรคประชาธิปัตย์มาเสียบแทน
ไม่มีหรอกครับเพราะว่าพรรคร่วมรัฐบาลตอนนี้คุยกันดีไม่ต้องกดดัน ทำงานร่วมกันได้ดีครับ
314 เสียงนี่ตอนนี้แน่นปักต้องเอาใครมาเพิ่มมา
314 เสียงขณะนี้ทำงานได้อยู่เอาใครมาเพิ่มหรือเอาใครไม่เพิ่มเนี่ยยังไม่ใช่เรื่องที่เรามาคิดเลย
ก็ยังไม่มีการจะปรับครม.ในเร็วๆนี้
ยังครับยังไม่มีการคิดอะไรทั้งนั้นตอนนี้ยังไม่ได้รู้รายละเอียดทั้งหมดเลยเรื่องต่างๆเกิดขึ้นก็ขอให้มันดำเนินกันไปตามปกติเพราะว่าวันนี้ครม.ก็ยังทำหน้าที่อย่างเต็มที่นะครับแล้วก็ยังคุยกันรู้เรื่องดีทุกฝ่ายร่วมมือกันทำงานอย่างเต็มที่ทุกพรรค
ความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อไทยกับคุณเฉลิมชัยเป็นยังไง
ผมจะพูดยังไงเพราะผมยังไม่เคยเจอคุณเฉลิมชัยนะครับ
ท่านรองครับ
แต่พรรคการเมืองที่มันอยู่ในสภาเขาคงมีสสอะไรเขาคงมีการเจอกันบ้างแต่ว่าผมยังไม่เคยเจอคุณเฉลิมชัยเลยตั้งแต่เข้ามา ร่วมรัฐบาลเนี่ย
ครับท่านรองครับเขาบอกว่าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยจะเป็นอะไหล่ให้กับรัฐบาลเนี่ยรัฐบาลนี้มีอะไหล่ไหมครับ
ต้องไปถามคนพูด ว่าเป็นอะไรอะไรเนี่ยเพราะว่าผมยังไม่เข้าใจว่าเขาหมายถึงอะไรแต่ว่าวันนี้ไม่ต้องไปคิดเรื่องพวกนี้ครับเพราะว่าเราก็ทำงานอย่างเต็มที่แล้วแล้วก็มีความสัมพันธ์ที่ดีก็เชื่อว่าความร่วมมือของพรรคร่วมรัฐบาลทั้งหมดเนี่ยสามารถทำงานไปได้ด้วยดีขณะนี้ก็ต่างพึ่งพาซึ่งกันและกันมีงานที่เกี่ยวข้องกับกระทรวงไหนก็ประสานงานกันได้เต็มที่ไม่มีปัญหาอะไรครับ
การผลักดันนโยบายของพรรคเพื่อไทยต่อไปก็จะง่ายขึ้นนะพรรคร่วมก็จะไม่กล้าหือกัน
อย่าไปคิดอย่างนั้นเลยครับ <laughs> พรรคร่วมเขาก็ทำงานกันดีอยู่แล้วมันไม่ต้องมาหือไม่หือก็สามารถคุยกันได้แล้วก็เพราะว่าทั้งหมดเนี่ยเราเอาเรื่องเหตุผลแล้วก็พูดถึงปัญหาของประเทศและประชาชนเพราะนั้นมันคุยกันตรงนั้นถ้าจะมีความเห็นแตกต่างกันได้ก็สามารถหาข้อสรุปได้นะครับ โอเคไหมครับ
กรณีที่พรรคก้าวไกลคุณนิกรค่ะเสนอให้พรรคร่วมมีการเสนอร่างนิรโทษกรรมในนามของพรรคร่วมค่ะ
ดังๆนิดนึง
นิรโทษกรรมค่ะ
เสนอในนาม
ครับ
เสนอในนามพรรคร่วม
พรรคร่วม คุณนิกร
ก็ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่คุณ นิกรนะครับเพราะว่าก็ยังไม่เห็นว่าร่างอะไรแล้วก็ยังไม่ได้คุยกัน นะครับก็ต้องรอถ้าคุณนิกรจะทำอย่างนั้นจริงก็คงต้องมาเสนอมาคุย เราก็คงต้องดูตามเนื้อผ้าว่าเป็นอย่างไรนะครับ
เบื้องต้นมันมีแนว ที่จะเป็นไปอย่างนั้นได้
ยังไม่เห็นร่างมันจะมีแนวโน้มได้ไงมันก็ไม่มีแนวโน้มนี่มีหรือไม่มีมันยังไม่ได้เห็นนะ โอเคนะฮะโอเคนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
แต่ละจังหวัดเขาก็ มีหน้าที่มีทีมที่เข้าไปดูแลเรื่องพวกนี้อยู่นะครับ คือมันไม่ใช่ว่าวันนี้อยากจะเข้าก็เข้าเลยเพราะว่า เขาก็ต้องมีการหาข่าวทำข่าวอะไรของเขาก่อน
ตรงนี้ผับนี้เปิดถูกต้องตามกฎหมาย
อันรายละเอียดยังไม่ทราบ
แต่ว่ามีได้สั่งการมาไหมคะว่าให้ ภายในกี่วันกี่วันให้รายงาน
สั่งการเป็นข้อสั่งการ ทั่วประเทศอยู่แล้ว นะครับ
ตรงนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นมันก็คืออย่างในเรื่องของว่าอายุไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ย
กันนั่นแหละ
ก็เข้มงวด
เราก็เข้มงวดอยู่3เรื่องหลักเรื่องอายุไม่ถึงเรื่องอาวุธปืนเรื่องยาเสพติด อันนี้เป็นสิ่งที่เข้มงวดมากนะครับ
ช่วงปีใหม่อะครับท่านรองครับที่จะเปิด สถานบริการยันสว่างครับ
คือเดี๋ยวนะ เราจะขยายเวลา นะครับให้ สถานบริการสถานบันเทิงที่อยู่ในโซนนิ่งเนี่ย เปิดยาวขึ้นได้หรืออะไรก็แล้วแต่แต่ว่าต้องอยู่ภายใต้กฎหมายที่กำหนดนะครับ สมมติว่าถ้าไม่มีใบอนุญาตเนี่ยก็ยังคงขายสุราได้ถึงแค่เที่ยงคืน นะครับ แล้วก็ในเรื่องของอายุนี่เราขยายเวลาแต่เราไม่ได้ลดอายุอายุก็เหมือนเดิม นะครับคนที่อายุต่ำกว่า20ก็ต้องห้ามเข้าอันนี้พวกสถานบริการสถานบันเทิงต่างก็ต้องมีการ ตรวจให้เข้มข้นเพิ่มมากขึ้น
มูลนิธิเมาไม่ขับเขาออกมาต่อต้านนะครับท่านรอง
ก็ เราทำในเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยนะครับ คือ การ ดื่มสุราการอะไรทั้งหลายเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ คนที่ดื่มก็ต้องดูว่า ต้องพึงรู้ก่อนไปเที่ยวปุ๊บ ต่อให้ดื่มสุราถูกต้องไปเที่ยวตามผับที่ถูกต้อง ออกมาก็มีโอกาสที่จะถูก ด่านตรวจพอตรวจปุ๊บมีแอลกอฮอล์อยู่ในตัว ก็โดนอยู่ดีมันก็คือต้องไม่ทำผิดกฎหมาย
ตอนนี้ต้องให้แต่ละจังหวัดเขาทำแผนออกมาไหมคะอย่างภูเก็ตเนี่ย
นะครับ มีแผนอยู่ตลอดครับ
แต่ละจังหวัดที่เป็นพื้นที่
มีแผน ครับท่านผู้ว่าก็ โอ้โห ถ้าผมจะให้ดูรายงานนี่อ่านกันไม่ไหวแล้วครับก็เข้าทุกพื้นที่เป็นข่าวบ้างไม่เป็นข่าวบ้างนะครับ
ลองเราจะถามเรื่องหนี้นอกระบบนิดนึงค่ะคืออย่าง เคสอย่างเมื่อวานเนี่ยก็มีประชาชนมาร้องว่าถูกเจ้าหนี้ทวงหนักจนต้องยอมตายเพื่อที่จะเอาเงินมาใช้หนี้แต่เหมือนต่างจังหวัดเจ้าหนี้จะไม่กลัวเลยว่าการไปลงทะเบียนโครงการแก้หนี้แล้ว
เราไม่ได้มาชดใช้หนี้แทนลูกหนี้นะอันนี้ต้องเข้าใจตรงนี้ไว้ก่อนนะมีความพยายามที่จะไปทำความเข้าใจว่าอ๋อรัฐบาลจะมาใช้หนี้ไม่ใช่เลยผมพูดหลายครั้งแล้วเราไม่ได้มาใช้หนี้แทนแต่เราจะไม่ทำให้คนที่อ่อนแอกว่าถูกรังแก ผมไม่ได้พูดว่าไม่ให้ลูกหนี้ถูกรังแกนะต้องไม่ให้เจ้าหนี้ถูกรังแกด้วยนะครับ เรื่องแต่ละกรณีไปเราต้องไม่ใช่ไปหยิบทุกเรื่องมาแล้วก็มาเป็นประเด็นหมดตอนนี้เราให้เขามา ลงทะเบียนก็มาลงทะเบียนแต่ในขณะเดียวกันก็มีคนของเรานะครับออกไปดูว่าประเภทที่แบบไม่กล้ามาลงทะเบียนถูกข่มขู่มีไหมถ้ามีเราก็ จัดการ นะครับทำความเป็นธรรมให้ อย่างกรณีบางกรณีเนี่ย มันก็ ข้อเท็จจริงเขียนไปเราก็ยังไม่ได้ตรวจสอบว่ามันเป็นไปอย่างนั้นหรือเปล่าบางคนก็ตอบมาว่าโอ้โหมีหนี้ตั้ง ใช้หมุนนะกู้คนเอาเนื้อหมูมาปะเนื้อช้างกู้คนนี้ไปปะคนนู้นคนนี้แล้วถึงรอบหนึ่งมันก็หมุนต่อไปไม่ได้อันนี้มันก็เป็นปัญหานะครับ
แล้วแบบนี้จะไกล่เกลี่ย ยังไงถ้าเกิดมันมีเป็นดอกเบี้ยลอยแบบ
ก็ต้อง ดูในแต่ละ ประเภทเนี่ย ดอกเบี้ยเห็นไหมมีเมื่อวานถ้าอ่านข่าว เฉพาะดอกเบี้ยเนี่ยจ่ายไปแล้วนี่ก็ หลายหมื่นแล้วทั้งที่ต้นเงินนี่ไม่ถึงหมื่นอย่างนี้เป็นต้นอย่างเงี้ยก็ต้องคุยกันอย่างเงี้ยน่าจะคุยกันได้นะครับ
ก็แสดงว่าถ้าเขาจ่ายมาแล้วถือว่าจ่ายดอกมามันน่าจะเกินต้นหรือพอดีกับต้น
ไกล่เกลี่ย
ไกลเกลี่ย
ไม่ใช่บังคับ
ค่ะก็คือสามารถที่จะให้เขาตกลงจ่าย
ไม่ใช่เลิกหนี้นะครับก็ต้องพยายามหาวิธีไกล่เกลี่ยซึ่งตรงนี้ก็เป็นเรื่องของผู้กำกับเรื่องของนายอำเภอเรื่องของความร่วมมือทุกคนก็ควรจะต้องร่วมมือถ้าไม่ร่วมมือถ้าบอกไม่ยอม นะก็ยังจะคิดวันละ300ต้องจ่ายทุกวันวันละ300เราก็มาดูว่าจ่ายมากี่วันแล้วถ้าจ่ายมา เป็น6 เดือนปีหนึ่งแล้วอ้าวภาษีเสียหรือเปล่า เกินอัตราที่ดอกเบี้ยอัตราดอกเบี้ยที่กฎหมายกำหนดหรือเปล่ามันมีวิธีการที่จะ พูดคุยเจรจา เราก็ ไม่ได้เข้าไปเพื่อไปข่มขู่ ไปบังคับเรื่องเจ้าหนี้ลูกหนี้มันเป็นความสมัครใจพื้นฐานมาจากความสมัครใจของคนทั้งสองฝ่ายแต่เมื่อมันมี การละเมิดกฎหมายที่เกิดขึ้นเราก็ไปทำให้มันถูกต้อง ตบเข้ามาอยู่ในกรอบของกฎหมายแต่ไม่ใช่ไปใช้หนี้แทนเขา ที่บอกว่าโอ้ถ้าคุยไม่รู้เรื่องเดี๋ยวรัฐจะไปหาเงินมาให้อันนี้ไม่ใช่
แต่ก็เหมือน
นะครับ
มีบางกรณีแบบบางเจ้าหน้าที่บางพื้นที่บางจังหวัดก็แบบเหมือนบอกลูกหนี้ไปว่าเดี๋ยวให้รอก่อนนะมีนาคม
รอมีนาก่อน ข้อเท็จจริงนี่ก็ฟังไม่ครบไงลูกหนี้ถามว่าแล้วเงิน10,000
รัฐบาลจะปล่อยเงินกู้
บาทเมื่อไหร่ได้ เจ้าหน้าที่ก็ตอบว่าแถวมีนามั้งก็ไปทึกทัก มาให้สัมภาษณ์มาหรือว่าคนไปรับข่าวสารนั้นก็บอกว่าอ๋อเดี๋ยวมีนาค่อยไปแก้มันคนละเรื่องกันคนละประเด็นกันเลยเนี่ยมันมีรายละเอียดเยอะแยะไงถ้าเราก็ต้องปล่อยให้ คนที่เรามอบหมายไปก็คือ ทีมนายอำเภอทีมผู้กำกับการตำรวจ นะครับได้ ไปหาวิธีการ เไกล่เกลี่ย นะแต่ละคนมันไม่มีเทคนิคเหมือนกันหรอกนะครับแล้วเราก็ต้องรับฟังรายงานของพวกเขามานะครับ
ท่านรอง
โอเค
พรรคประชาธิปัตย์ยุคเฉลิมชัยเนี่ยจะทำให้รัฐบาลกระเพื่อมไหมครับ
หมายว่าไงผมไม่เข้าใจผมก็ดีใจท่านเฉลิมชัยท่านก็เพื่อนผม นะครับ
มันหมายความว่าเขามองในทางการเมืองว่าเพื่อไทยจะมีอำนาจต่อรองขึ้นถ้าเกิดแบบพรรคร่วมไม่ทำอะไรเงี้ยเอาประชาธิปัตย์มาเป็นรัฐบาลแทนเลย อารมณ์นั้นนะครับ
มันก็ คิดแต่เรื่องการต่อรองเนี่ยมันไม่ใช่รัฐบาลเรา มาอยู่ตรงนี้แล้วตอนนี้มีอยู่เกือบ320เสียงแล้วมีความมั่นคงดีแล้วนะครับคงไม่มีใครไปต่อรองอะไรใคร
ยังพอ
ทำงานให้เต็มที่ดีกว่านะครับต่างคนต่างทำงานผลงานมันก็เกิดขึ้นแก่รัฐบาล นะครับ พวกต่อรองมาก็เห็นไหมพอมีคำว่าต่อรองมันก็เป็นเจตนาที่ มันก็ไม่ใช่เป็น พวกเดียวกันแล้วถ้าต้องต่อรองนะ
314นี่ไม่ต้องมีใครมาเพิ่มหรือเอาใครออกเลยไหม
ก็253ก็รอดมา4ปีแล้วนะ ในรัฐบาลที่แล้วใช่ไหมรัฐบาลท่านประยุทธ์ท่านองคมนตรีก็อยู่มารอดตลอดรอดฝั่งมีวิกฤตการณ์ต่างๆมากมายก็อยู่มาได้เพราะว่า เรา มีเจตนารมณ์เดียวกันคือทำงานให้กับบ้านเมืองตรงนี้สำคัญมากกว่าครับ
กังวลไหมว่าเพื่อไทยจะใช้เกมนี้มาแบบไว้ต่อรองพรรคร่วมอะไรเงี้ยไม่ให้หูเกิดมีเรื่องอะไร
ไม่กังวลหรอกครับนะครับไม่กังวลหรอกเราทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด โอเค
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube มติชนทีวีเพียงแค่สแกน QR Code ได้เลยครับ